ก็ เขาก็มาต่อราคาอยู่แต่ก่อนเรียก60,000
อ๋อเริ่มต้นไปเรียกแพงเลยนะ
เรียกให้ลงก่อนนะ
<laughs> อ่า
60,000ลง50,000 50,000ลง40,000 44,000เลยปล่อยไปเลย
ตั้งใจ ทีแรกนี่
จะขายแล้ว
จะเอากี่หมื่นจะเอา60,000หรือจะเอา40,000ตั้งใจทีแรก
ทีแรกนะ
อ่า
ว่าจะได้50,000ก็เอาถ้ามัน60,000 ไม่ได้นะ
อ๋อ ครับผม
ก็เลยไม่ได้
<laughs> อันนี้คือความตั้งใจที่ออกไปขายเลยนะ
อืม
50,000นี่รับได้เลย
อืม
แต่ว่าตั้งไว้60,000นะ
60,000
ต่อไปต่อมาเหลือ44,000
เออ
บางคนเขาคนกลับบ้านนะ
บางคนก็เอากลับนี่ก็ไม่เอากลับเอาไว้
ทำไมไม่เอากลับครับคุณตา
เพราะมันตรงนั้นก็
ส่งผลเสียอะไรบ้างครับคุณตา
มันเดินไปเดินมามันก็ มันติดกันมันเดินไปเดินมาก็เบียดขี้มันก็เยอะมันอันนี้ก็ให้มันกว้างๆหน่อย
อ๋อ
เลยต่อออกทางนี้
ครับผมพอต่อใหญ่เลยนะคุณตานะ
ใหญ่เลย
เมื่อก่อนนี่คือเละแฉะเลยใช่ไหม
เออ
แต่ทุกวันนี้แห้งสบายเลยเนาะ
แห้ง
ก็แสดงว่าถ้ากลัวเยอะก็ต้องทำคอกใหญ่นะ
เออ
<laughs> ไม่ใช่วัวเยอะทำคอกเล็กนะคุณตานะอ๋อ
เออ ให้มันเดินไปเดินมาให้มันสะดวก
ครับผม ตั้งแต่ทำแบบนี้เนี่ยรู้สึกว่าวัวดีขึ้นเลยใช่ไหมครับ
ดีดีดีมันเดินไปเดินมาไม่ค่อยมีโรคมีอะไรหรอก
อืม อ๋อ แสดงว่าคอกวัวใหญ่ๆนี่ก็ช่วยได้เยอะนะ
ช่วยได้เยอะ
ป้องกันได้เยอะเหมือนกันนะคุณตาอืม
แต่ไม่มีใครถามหรอก
อันนี้คือวัวของคุณตานะ
เออ
โอ้โหตัวผู้ตัวนี้สวยมากเลย
เออ
คุณตาบอกว่าพันธุ์ดี
สวยอยู่ พันธุ์ดี
ทำไมถึงบอกว่าพันธุ์ดีคุณตา
ว่าก็พันธุ์มันใหญ่มันสวย
อื
พ่อมันสวยเอากิน
ม ฮะให้กินอะไร
กินขนม <laughs> ไม่กินเสร็จเลยคือ
<laughs> ให้กินปลาท่องโกเอาเลี้ยงวัวกับปลาท่องโกแล้วกันงานนี้เอากินเฉยนะ
เอานี่
ที่คุณตาบอกว่าพ่อมันพันธุ์ดี
พ่อมัน ตัวนี้พ่อมันบ้านโคกเนี่ยโคกเนี่ย
อืมโอ้โหแต่ให้ลูกสวยมากหน้าตานะ
ของพ่อไอ้จ้อง นี่แม่มัน
แม่ก็ไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าลูกสวยมากเลย
ลูกสวยเนี่ย
มีคนมาถามซื้อบ้างยังตัวนี้นี่
ยังไม่ได้ปล่อยเลยไม่ได้ปล่อยไม่ได้โฆษณาเลย
โอ้โห
จะว่าจะทำพันธุ์มัน
เก็บไว้เองเลยนะ
ปล่อยกลับเอง
โอ้เยี่ยมเลยคุณตานะมีของดีไม่ต้องขายเนาะ มีของดีที่ควรที่จะเก็บไว้โอ้ แข้งขาดีมากเลยคุณตา
กำลังดี
อืม
ไอ้นู้นสูงแต่มันไม่อ้วนเหมือนไอ้ตัวนี้
ครับผม
ไอ้ตัวนู้นมันนิ่งได้
ของคุณตาสภาพดีนะ
ครับ
อันนี้ให้กินอะไรบ้างคุณตา
กินหญ้ากินเฟื่องธรรมดาน่ะละหญ้าก็หาบ้างไม่หาบ้างมันมีบ้างไม่มีบ้างในช่วงนี้มันคัดหน่อยซื้อกระโพดให้มันกินหน่อย
อื ม อ๋อ
กระโพดบดนะเขาบดมาเนี่ย
ลงทุนเยอะไหมครับข้าวโพดบดนี่
<laughs> มันก็เยอะเหมือนกันฮะมันก็หมดเยอะเหมือนกัน
อืมแต่ว่าพอซื้อให้กินได้นะ
พอซื้อให้ได้
ครับผม แม่มันอยู่ไหนคุณตา
ไหน
แม่ตัวนี้นี่
เนี่ยแม่นี่เนี่ยเนี่ยไอ้แงบนี่แหละแม่มัน
อ๋อ เขามันเท่จังเลยนะคุณตานะ
<laughs> ตัดทิ้งแล้วที่ก่อน มันยาวแล้วมันแท่งแล้วก็เลยตัดแล้วนี่มันยาวมาอีก
อ๋อ ตัดทิ้ง
ตัดทิ้งเลยเอาเลื่อยที่เลื่อยมาเลื่อยเหล็ก
ทำเองบ่
ให้พวกหลานๆเขาทำให้
มันเจ็บไหมครับคุณตา
ไม่รู้มันเจ็บหรือไม่เจ็บมันก็ไม่ดิ้นเท่าไหร่นะ
อ๋อ
รู้ว่ามันไม่ค่อยเจ็บหรอก
ครับผมหรือมันรู้ว่าเขามาช่วยเนาะ
เออ
ถูกต้องไหม
ครับ
ไหนคุณตาพาผมมาดูไอ้ตัวผู้ตัวนี้สวยๆหน่อยสิ สีก็สวยนะตานะ
สวย
โอ้ทำมาก่อนนี่โอ้โห
มันนี่มันได้แค่6 เดือนเอง6 เดือน7 เดือน 6เดือน
โอ้แต่ว่าใหญ่จริงๆนะตานะ
เออ
โอ้สีสันดีมากเลย
อืม
ผมว่าถ้าเกิดเมื่อก่อนนี่ 3-4 หมื่นนี่สบายเลยนะ
สบายเลยแหละแต่ช่วงนั้นงัวมีราคามันได้อยู่
ครับผม แต่ว่าไม่ได้คิดที่จะขายนะ
เออไม่ได้คิดว่าจะขายหรอก
จะเก็บไว้ทำพันธุ์
เออ
ทำไมถึงอยากเก็บไว้ทำพันธุ์คุณตา
ก็เพื่อมัน เขาอันนี้มันดูดีแล้วมันสวยดีเนาะก็เลยเอาไว้
ครับผมเก็บไว้ทับก็ตัวละ500ก็ไม่เสียหายนะ
อืม เออ
<laughs> ไม่ต้องเอาเยอะนะคุณตานะ
<laughs>
500ก็พอได้นะโอ้ดูผิวพรรณมันคุณตาโอ้สวยมากเลยตัวนี้
อืม สวย อืม
อันนี้แหละที่เขาบอกว่าวัวสวยเนาะ
ครับ
มันต้องอย่างนี้นะคุณตานะ
เออ
มันต้องสภาพนี้เลย
สภาพนี้
ครับผม
เออ
ดูแลพิเศษไหมตัวนี้
ก็เหมือนกันนี่แหละเหมือนทั่วๆไปนี่แหละ กินอย่างเหมือนพวกละพวกกินอะไรก็กินอย่างนั้นแหละอะไร
ไม่ได้แตกต่างกันจากเขานะ
เออไม่ได้แตกต่างหรอก
อ๋อ แต่ว่าด้วยพันธุกรรมของมันเนาะ
เออ
มันดีขึ้นนะ
มันดีขึ้น
ครับผม
เออ
ได้เอาไปผูกข้างนอกบ้างไหมคุณตา
ออกอยู่ออกทุกวันวันนี้ไม่ได้ออกเพราะมันกลัวฝนจะตกแล้วเขาก็ไถเยอะด้วย ก็เลยไม่ได้ออก
ครับผม คือปกติก็เอาออกไปเลี้ยงข้างนอก
เออ
แต่ว่าช่วงนี้เหมือนฝนจะตกนะอ๋อครับผม
ฝนตก มาครึ่งวันไปครึ่งวันก็เอาเข้าคอกแล้ว
ใช้เวลา
เที่ยง เที่ยงเอาเข้าคอก
ทำไมเร็วจังเลย <laughs>
ก็มันแดดร้อนมันก็ไม่ค่อยกินหญ้าไม่ค่อยมีมันก็เดินมาบ้านเนี่ย
เอาอย่างนั้นเลยนะ
เออเที่ยง <laughs> ไม่ถึงเที่ยงดี
เที่ยงปุ๊บกลับปั๊บเลย
เออกลับปั๊บเลย
ก็แสดงว่าไม่ได้ชอบแดดเท่าไหร่
อืม
ถ้าสังเกตเห็นคือแดดนี้ไม่ค่อยกิน
มันก็กินบ้างไม่กินบ้างอะไรหญ้าก็ไม่ค่อยมีด้วยอืม
แต่ถ้าแดดนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เออ
ครับผม พอเอาเข้าคอกปุ๊บนี่ก็มี ฟางให้นะคุณตานะ
มีฟางให้กินฟางไปก่อน
ครับผม
แล้วก็คอยให้กินข้าวโพดบด
วันหนึ่งลงทุนกี่กระสอบครับคุณตา
ไอ้นี้มัน5 ตัวกับ2 กระสอบ
กระสอบละ
สอบละ20 โลมั้งกระสอบไม่ถึงว่า
50-40 บาท
สอบละ40 บาท
ก็วันละ80 บาทนะ
80 บาท
ค่าอาหารวัวนะ
นะ
ไม่ธรรมดานะคุณตานะพอมีกระตังเลยนะ
<laughs>
แต่ถ้าเกิดว่าไม่ให้กินน่าจะยากนะอยู่ยากเลยนะวัวนะ
อยู่ยากเพราะมัน ไม่มีหญ้าให้กินเลย แต่นี่ก็เพิ่งมีแถวเขาปลูกพริกเขามีบ้างนิดๆหน่อยๆนะ
อืม อ๋อ
ก็จะได้3 ศพ2 ศพบ้างมาบ้าง
ครับผม อืมแล้วคุณตาได้ไปเกี่ยวหญ้าบ้างไหมนี่
พอได้ ที่ป้าเขาไปวันนี้
ไปเกี่ยวที่ไหนครับ
นู้นแถว บ้านหนองพญานู่น
อืม
แถวกระปลูกพริก
ครับผม พอได้มี
ได้มา2 กระสอบ3 กระสอบ
ครับ อันนี้คือคอกวัวของคุณตานะ
ครับครับครับ
ทำไมทำใหญ่จังเลยครับคุณตา
ทำให้มันอยู่กว้างๆหน่อยมันไม่คับแคบนะมันเดินไปเดินมาอย่างเงี้ยมันดี
อ่า เมื่อก่อนนี่แค่ตรงนี้นะคุณตานะ
เออ
ถูกต้องไหม
เออแค่ตรงนี้เสานี้ไปนู่น
เสานี้ใช่ไหม อ๋อ ประมาณสัก3 เมตร4 เมตรได้นะ
เออ4 เมตรแล้ว
คุณตาบอกว่าแคบ
แคบ
ส่งผลเสียอะไรบ้างครับคุณตา
มันก็มันเดินไปเดินมามันก็ มันติดกันมันเดินไปเดินมาก็เบียดขี้มันก็เยอะมันอันนี้ก็ให้มันกว้างๆหน่อย
อ๋อ
เลยต่อออกทางนี้
ครับผมพอต่อใหญ่เลยนะคุณตานะ
ใหญ่เลย
เมื่อก่อนนี่คือเละแฉะเลยใช่ไหมแต่ทุกวันนี้แห้งสบายเลยเนาะ
เออ แห้ง
ก็แสดงว่าถ้ากลัวเยอะก็ต้องทำคอกใหญ่นะ
เออ
<laughs> ไม่ใช่วัวเยอะทำคอกเล็กนะคุณตานะอ๋อ
เออ ให้มันเดินไปเดินมาให้มันสะดวก
ครับผม ตั้งแต่ทำแบบนี้เนี่ยรู้สึกว่าวัวดีขึ้นเลยใช่ไหมครับ
ดีดีดีมันเดินไปเดินมาไม่ค่อยมีโรคมีอะไรหรอก
อืม อ๋อ แสดงว่าคอกวัวใหญ่ๆนี่ก็ช่วยได้เยอะนะ
ช่วยได้เยอะ
ป้องกันได้เยอะเหมือนกันนะคุณตา
อืม
อืมเขาเคยเห็นไหม
เคยเห็นอยู่แต่ว่าเขาไม่ได้เคยมาถามอะไรหรอก
เขาเห็นแล้วเขาบอกว่ายังไงบ้างครับ
เขาก็มาบอกว่าสวยดีเขาก็พวกในบ้านเขาก็ว่าสวยสวยตอนนี้สวยดี
อื ม ให้การยอมรับเลยนะ
<laughs>
<laughs> ว่าวัวสวยนะ
ครับ
เจ้าของก็เลยว่าไม่ขายไปทำพันธุ์ดีกว่านะ
เออ เออ
เออ โอ้แต่ว่าผมยอมนะตานะ
อืม
สวยมากๆเลยนะ
สวย
โอ้สีดีมากเลยนะ
เออเออ
เนี่ยผู้ชมครับท่านดูสิครับไม่ขี้เหร่เลยนะ
เออ เออ
อืม
อืม
เมื่อก่อนนี่ไม่ต้องพูดถึงเรื่องราคานะ
ครับ
มีเท่าไหร่คนก็อยากจะซื้อนะคุณตา
เออเพราะมามันดูดีมัน ดีด้วย
ครับผมแล้วคุณตาเคยคิดอยากจะเลี้ยงวัวขุนกับเขาบ้างไหม
ก็ไม่หรอกช่วงนี้มันแก่แล้ว งัวขุนงัวอะไรไม่เคยเลี้ยงหรอก
ไม่อยากจะเลี้ยง
อืม
เลี้ยงอย่างนี้ดีกว่านะ
แต่เอาอย่างนี้ดีกว่า
เลี้ยงวัวเอาลูกนะ
เออ
นี่ง่ายกว่านะ
ง่ายกว่า
ครับผม แล้วคุณตาเคยมีโอกาสไปตลาดนัดวัวควายบ้างไหมครับนี่
เคยไปอยู่แต่ก่อน
นานแล้วหรือยัง
ปีกว่าๆ2 ปีนั่นแหละ
อ๋อไปดูตลาดนัดวัวควายเหรอ
เออเอาไปขายตัวนั้นน่ะตัวที่ ตัวผู้ตัวที่แรกเลยตัวที่สองน่ะ
อืม เอาไปขายเอง
ขายเองแล้วไปกับหลานไปกับน้อง นู่นไปนู่นอะไร
มีนายฮ้อยมา บ้านราม
บ้านรามเออบ้านราม
มีนายฮ้อยมาตีราคาให้ที่คอกบ้างไหมตอนนั้นเขาตีให้เท่าไหร่
บางคนก็มันเขาผมไม่ได้แจกจ่ายนะผมไม่ได้ว่าโฆษณาจะขายอยู่อย่างนี้นะ
ตั้งใจจะไปขายเอง
เออ
ทำไมถึงอยากเอาไปขายเองครับคุณตา
<laughs> ไปดูราคาที่นู้นก่อน เราไปขายเองกับ ได้เท่าไหร่นะ40,000 กว่ามั้งตอนนั้น
โอ้โห
ตัวหนึ่ง
40,000 กว่าเลยนะ
เออ
คือตั้งใจจะเอาไปขายเอง
เออ
ไม่กลัวหรอครับบางคนก็บอกว่าถ้าเราเอาวัวไปขายเองนะจะโดนกดราคาเซอร์ไปหมดเลยนะ
<laughs> บางคน
คุณตาโดนบ้างไหม
ไม่โดนหรอก
แล้วทำยังไงบ้างครับตอนที่ไปตลาดนัดแรกๆตอนนั้น
ฮะ
เอาไปขายยังไงถึงขายได้ตั้ง40,000
ก็ เขาก็มาต่อราคาอยู่แต่ก่อนเรียก60,000
อ๋อเริ่มต้นไปเรียกแพงเลยนะ
เรียกให้ลงก่อนนะ
<laughs> อ่า
60,000ลง50,000 50,000ลง40,000 44,000เลยปล่อยไปเลย
ตั้งใจ ทีแรกนี่
จะขายแล้ว
จะเอากี่หมื่นจะเอา60,000หรือจะเอา40,000ตั้งใจทีแรก
ทีแรกนะ
อ่า
ว่าจะได้50,000ก็เอาถ้ามัน60,000 ไม่ได้นะ
อ๋อ ครับผม
ก็เลยไม่ได้
<laughs> อันนี้คือความตั้งใจที่ออกไปขายเลยนะ
<laughs> อืม
50,000นี่รับได้เลย
อืม
แต่ว่าตั้งไว้60,000นะอืม
60,000
ต่อไปต่อมาเหลือ44,000
เออ
บางคนเขาคนกลับบ้านนะ
เออบางคนก็เอากลับนี่ก็ไม่เอากลับ <laughs> เอาไว้
ทำไมไม่เอากลับครับคุณตา
เพราะมันตอนนั้น ก็มันแต่งงานลูกชายด้วยเลยขายไป
อ๋อ
ก็ธุระเป็นอย่างนั้นก็
ครับผมมีความจำเป็นอยู่แล้ว
ความจำเป็น
ถ้าเกิดว่าไม่มีธุระลูกอะ
ก็ไม่ได้ขายหรอกนะ
ราคาถูกไปใช่ไหม
เออ
อ๋อ
มันจำเป็น
ครับผม แสดงว่า
แล้วมาขายตัวนั้นอีกยังมาขายอีก2 ตัวนู่นไปบ้านไปสมปอยตัวนั้น
อ่า ครับผม
2 ตัว
แสดงว่าชาวบ้านเรานี่ควรที่จะไปขายเองนะถูกต้องไหม
บางคนก็ไปเองบางคนก็ขายให้แถวบ้านแถวนี้ด้วย
ตกลงขายให้นายฮ้อยกับขายให้ตลาดนัดวัวควายอันไหน ได้กำไรมากกว่ากัน
มันก็แล้วแต่งัวแล้วแต่จังหวะ แล้วแต่งัวบางครั้งก็ขายแถวนี้ไม่ค่อยได้ไปนู่นก็ได้เยอะก็มี
อ๋อ
มันเป็นอย่างนั้นไป
ครับผม
มาพ่อค้าเขาก็ต้องกินกำไรอยู่แล้ว
ใช่ใช่ตัวหนึ่งเขากินกำไรประมาณสักเท่าไหร่คุณตาเท่าที่สังเกตนะ
บางคนก็ได้ไป7-8 พันบางคนก็ได้3,000 2,000แล้วแต่งัว
อ๋อ
แล้วแต่จังหวะเขาได้บางคน
ครับผม แต่ว่าขั้นต่ำผมเดาน่าจะเป็น2,000แน่นอนนะ
2,000 ได้
อันนี้คือขั้นต่ำเลยนะ
อืม
อืม แต่ถ้าฟุกๆหน่อยก็7-8,000เลยนะ
ถ้าเขาพุกเขาก็ 7-8 พันตัวเลย
อืม แล้ววัวสายพันธุ์ไหนที่เขาชอบซื้อขายกันคุณตา
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันก็ทั่วไปหมดนั่นแหละ พันธุ์เนี่ยอย่างนี้ พันธุ์ที่เขาซื้อแต่พื้นบ้านก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
ทำไมครับคุณตา
เพราะว่างัวมันเล็กกว่ามันอันนี้แต่ว่าราคามันก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่
อืมสู้พวกไอ้วัวตัวใหญ่ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้หรอก
อ๋อแต่ถ้าตัวใหญ่นี่ราคาดีเลย
ราคาดีอยู่
ครับผม เมื่อก่อนคุณตาเลี้ยงวัวพื้นบ้านใช่ไหม
พื้นบ้านธรรมดา
คิดยังไงถึงมาเลี้ยงตัวใหญ่แบบนี้คุณตา
ก็ลองดูเหมือนเขาแหละเอาพันธุ์ใหญ่ๆมาทับ
อ่า
ก็ลองดูมันก็พอไป ดีอยู่
ราคาดีขึ้นจริงๆนะ
ราคาดี
ครับผมแล้วเลี้ยงแตกต่างกันไหมความยากความง่าย
มันก็ ยากอยู่มันก็ยากแน่นิดนิด
อ่า
เวลามันออกไปออกมา ธรรมดา
คือบางคนก็บอกว่าวัวตัวใหญ่เลี้ยงยากผสมยาก จริงไหมคุณตา
เออ มันก็ไม่ ยากหรอกให้กินธรรมืดาเดินไปเดินมา
อ ม ครับผม